ค่ะใส่บาตรวันพุธกันค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะนำบุญมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านตื่นมาเช้านี้มีหน้าตาสดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบวกนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งไปหนึ่งลูก
เหรอครับ รูปไหนล่ะครับ
ลูก เอ่อมากับลูกศิษย์วัดน่ะ อันนี้มาจาก
น้ำทองครับ
น้ำทองใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูมาจากเอ่อท่านท่านมาจากน้ำทองใช่ไหม
รูป ใช่ครับ
อะ
ใช่ครับ
ที่ที่เอ่อที่สถาบัน วัดน้ำทองเนาะ
ครับ รูปรูปไหนมาบินล่ะครับ
ลูกมากับลูกศิษย์องค์หนึ่งอ่ะ
ใส่แว่นไหมครับ
ไม่ได้มอง ค่ะ
อิชิตังปฏิหังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง แล้วผมต้องไปบ้านอื่นต่อไหม
ที่ไหนคะ
ผมต้องไปซอยอื่นต่อไหมถ้าเกิดว่าเขามาใส่แทน ผมไม่รู้ว่าเขามาตอนไหนผมไม่เห็นเขา
อ๋อ ไม่ทราบว่าเขาเอ่อแต่ละคนเก็บหรือยัง ลองลองลองเดินดูนะ เออทำไมมีพระมาเอ่อทีละองค์อ่ะ อ๋อเนี่ยเนี่ยเขาเข้ามา แล้วแล้วเราบอกว่าเนี่ยก็ท่านมาทีเนี้ย ก็ใส่บาตรไปแล้วบอกกับท่านว่าเมื่อกี้สักครู่ก็มีพระเพิ่งมาเพิ่งไป เขาบอกอย่างนั้นผมต้องเดินซอยอื่นอีกไหมเขาถาม ในเมื่อเขามาเดินแทนผมแล้ว คนนี้พระปลอมเหรอ เขาก็มาจากน้ำทองเหมือนกัน แต่เนี่ยเดินเดินไปละเดินออกจากซอยแล้วเดี๋ยวดูหน่อยสิ เดินไปทางอีกซอยทางทางทางนู้นแหละทาง ทางถนนน่ะนู้นนะ เข้าไปที่จะ เอ่อเวชพงษ์อ่ะหนูลองมองดูดิ ผอมเปล่าวะ เออเดินไปทางร้านเวชพงษ์ละอ่ะลองดูดิ ลองมองดูดิ ออกไปทาง บ้านเวชพงษ์อ่ะ อ่าเดินออกไปปากซอยเอ้ยทางมามาวนมาทางเขาวนมาทางซอยห้าแล้ววนลงมาหาเราแล้วก็เดินเดินตามพระองค์นั้นเหมือนกันแหละเราบอกเอาเพิ่งมีพระมาพอดีเราตั้ง เอ่อตั้งโต๊ะข้าวไว้ท่านก็มายืนคอย เราก็เลยอ้าว พอดีจัดไว้สองชุดไงก็ไปถวายแล้วก็บอกว่าเมื่อกี้เพิ่งมีพระรูปหนึ่งไปแล้วพระองค์ไหนองค์ใส่แว่นหรือเปล่ามาแทนผมเหรอเขาถามเนี่ย เราบอกเอ๊ะไม่รู้สิผมต้องเดินไหมเอาแล้วแต่เพราะในเมื่อเขามาแล้วผมต้องเดินอีกไหมเอาก็แล้วแต่แต่ว่าองค์นู้นเขามากับลูกศิษย์ประจำแต่องค์นี้ไม่มีลูกศิษย์มา เออลองดูนะ